กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราติดตามเรื่องสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครน เราจะเห็นได้ว่ามีผลกระทบหลายอย่างทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือค่าพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ทำให้ต้นทุนต่างๆเพิ่มตามมาทั้งค่าไฟฟ้าและแก๊สนะคะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยส่งผลกระทบไปทั่วโลก ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย เพราะฉะนั้นทางออกช่วงวิกฤตพลังงานแบบนี้ของประเทศไทยจะมีทางไหนบ้าง จะมีทางรอดอย่างไร วันนี้ลองฟังมุมมองความคิดเห็นจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภไปด้วยกันค่ะ
ผมว่าวันนี้เราก็ต้องยอมรับเนื่องจากว่าคำว่าวิกฤตพลังงานเนี่ย ถ้าเราพูดตรงๆนะวันนี้เนื่องจากว่าพื้นฐานของพลังงานเราไปอยู่ที่ฟอสซิล ก็คือไปอยู่ที่น้ำมันไปอยู่ที่แก๊สนะครับอย่างน้ำมันเนี่ยเราต้องนำเข้าวันละ ล้านบาร์เรลแล้วเราควบคุมไม่ได้เลยเพราะเรานำเข้าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่มีบ่อของเราเองเราอาจจะมีบ่อแก๊สภายในประเทศบ้างมีบ่อน้ำมันที่มีมีแหล่งผลิตไม่ไม่มากพอฉะนั้นแปดสิบประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องนำเข้าฉะนั้นก็คือเราต้องเราต้องไปพึ่งคนอื่นฉะนั้นเนี่ย งั้นถ้าเราต้องไปพึ่งคนอื่นเราควบคุมราคาเขาไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีที่เราจะพึ่งตนเองอะสมมุติว่าเราใช้น้ำมันให้มันน้อยลงนะครับอะไรที่กินน้ำมันเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันไม่กินน้ำมันนะครับเช่นสมมุติไฟฟ้าแหล่งผลิตไฟฟ้าที่แต่ละบ้านนำไปใช้เนี่ยเราผลิตจากแก๊สจากถ่านจากถ่านหินจากน้ำมันที่ต้องนำเข้าเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นผลิตอะไรที่อยู่ในประเทศได้ไหมผลิตอะไรที่อยู่ได้ใต้ท้องฟ้าเดียวกันลมส่งมาแสงอาทิตย์ส่งมาแล้วก็มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าหรือตอนนี้เราพูดกันถึงเรื่องการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เราก็จะต้องพยายามวางแนวทางการใช้ทรัพยากรที่อยู่บนพื้นฐานของเราก็คือพยายามใช้ในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนพลังงานที่เราผลิตเองได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เราก็เริ่มพูดกันถึงเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าระบบนิเวศเราเนี่ยก็ต้องใช้เวลามันเหมือนไก่กับไข่อะทุกคนบอกใช้รถไฟฟ้าอ่ะแล้วมีสถานีชาร์จหรือเปล่าอ่ะคนนี้บอกอ่ะคุณสร้างสถานีชาร์จก่อนสิเดี๋ยวรถไฟฟ้ามา อีกคนนึงก็บอกว่ารถไฟฟ้ามาก่อนนี่ผมก็จะสร้างสถานีชาร์จเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมว่าเหมือนไก่กับไข่ผมว่าไม่ต้องคิดมากในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องเกิดอยู่แล้วเรื่องรถไฟฟ้าแต่เราจะเร่ง speed ของการใช้รถไฟฟ้ายังไงนะครับถ้าเกิดอีกหน่อยเป็นรถไฟฟ้าหมดเราก็ไม่ต้องนำเข้าน้ำมันอีกหน่อยผลิตไฟฟ้าด้วยใช้พลังงานลมพลังงานแสงแดดเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันอันนี้ก็ก็เป็นเป็นหลักง่ายๆที่เราจะต้องอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรามีอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นไปไม่ถึงจุดที่ว่าต่อไปนี้เนี่ยไฟฟ้าเราผลิตจากธรรมชาตินะจากพลังงานหมุนเวียนที่เป็นของเราแล้วนะหรือว่ารถยนต์เนี่ยใช้ไฟฟ้าหมดแล้วตอนที่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมอยากที่ผมคิดว่าจะช่วยได้นะก็คือต้องรณรงค์เรื่องการประหยัด นะครับวันนี้ผมคิดว่าการรณรงค์เรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยควรที่จะหยิบกลับมาใช้แล้วเมื่อก่อนนะครับเวลาที่น้ำมันแพงเนี่ยเราจะเราจะเห็นภาพการขี่จักรยานเราจะเห็นภาพการใส่เสื้อไม่ต้องใส่สูทเราจะเห็นภาพการเปิด air condition ที่ ยี่สิบหก องศาอะไรเนี่ยยกตัวอย่างเนี้ย วันนี้ต้องหยิบภาพอย่างเงี้ยกลับมาทำกันใหม่ รณรงค์ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดการนำเข้าอะไรเนี่ยนะผมว่าอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องของของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน ร่วมมือกันยังไงเช่นตอนนี้ผมยังควบคุมการนำเข้าไม่ได้นะเพราะผมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่มีรถไฟฟ้ายังไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนการผลิตพลังงานในประเทศด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียนใช้ลมใช้แดด ผมยังไม่พร้อมนะ ประหยัดก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ ถ้าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกันในการที่ว่า อย่าให้สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงหรือตอนนี้เราพูดกันเรื่องว่า น้ำมันแพงอ้าวเราก็ไปดูโครงสร้างราคาน้ำมันว่าอะไรที่จะขอความร่วมมือกันได้ไหมสมมุติบางทีนะผมเห็นเวลาของแพงๆมากๆเนี่ยหน่วยงานราชการก็จะไปขอความร่วมมือจากพ่อค้าจากโรงงานผู้ผลิตช่วงนี้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ อย่าเพิ่งขึ้นราคานะ นะขอช่วยพยุงพยุงกันไปก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของการขอความร่วมมือไม่ใช่เป็นเรื่องของการว่าเราไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดกติกานะครับการที่จะคุยกับพ่อค้าคุยกับโรงงานผลิตสินค้าอ่าสมมติคุณมีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออช่วงนี้ขอกำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเพราะว่าน้ำมันมันแพงมากชาวบ้านเดือดร้อนคุณกำไรแต่คนที่ขาดทุนแน่ๆคือประชาชนนะประชาชนขาดทุนทุกอย่างเลยขาดทุนจากสินค้าอุปโภคบริโภคขาดทุนจากน้ำมันแพงฉะนั้นผมว่าวันนี้นะถ้ากฎหมายควบคุมไม่ได้หรือกฎหมายยังไม่มีการใช้บังคับการขอความร่วมมือการขอความเห็นอกเห็นใจเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดอย่างตอนนี้เราพูดกันเรื่องว่าค่าการกลั่นนะครับก็พูดกันนะครับบอกว่าค่าการกลั่นบางทีก็ขึ้นไปต่อลิตรเนี่ยต่อลิตรเนี่ย องค์ประกอบของน้ำมันเนี่ยมีอยู่ห้าส่วนที่สำคัญหนึ่งค่าน้ำมันดิบ สองค่าการกลั่น สามค่าการตลาดสี่ภาษีที่เกี่ยวข้องห้ากองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วเพราะตอนนี้ไม่เก็บภาษีก็ลดเต็มที่ละมันก็เหลือค่าการตลาดเหลือค่าการกลั่นและน้ำมันดิบน้ำมันดิบเราควบคุมไม่ได้ก็ตัดไปก็เหลือสองปัจจัยก็คือค่าการตลาดกับค่าการกลั่นค่าการกลั่นก็คือว่า ค่าใช้จ่ายที่เอาน้ำมันดิบมากลั่นให้เป็นน้ำมันสุกณโรงกลั่นว่าลิตรละกี่บาท ค่าการตลาดก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันที่กลั่นเสร็จแล้วส่งไปตามปั๊มแล้วขายให้กับประชาชน ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราจะขอความร่วมมือกับปั๊มน้ำมัน ในเรื่องของการที่จะดูแลค่าการตลาดสมมุติคุณมีกำไรเท่านี้นะช่วยลดกำไรหน่อยอ่ะคุยกับโรงกลั่นนะวันนี้คุณมีกำไรลิตรละเท่าไหร่สมมุติค่าการกลั่นมีขึ้นมีลงก็จริงคุณยังมีกำไรหรือเปล่าล่ะอ่ะถ้าคุณขาดทุนไม่เป็นไรไม่พูดถึงกันแต่ถ้าคุณมีกำไรสมมุติคุณมีกำไรลิตรละสามบาท นะจากน้ำมันห้าสิบบาทสามบาทจากห้าสิบบาทก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์น่ะก็คิดกันไปเอ๊ะคุณลดมาหน่อยได้ไหมลดกำไรคุณลดมาสักบาทหนึ่งได้ไหมช่วงนี้นะคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปบังคับเขาตามกฎหมายแต่ขอความร่วมมือฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของธุรกิจอ่ะเขาจะให้ความร่วมมือก็ได้ไม่ความร่วมมือก็ได้แต่ประชาชนเดือดร้อน ถ้าคุณให้ความร่วมมือนะคุณก็ได้เครดิตจากประชาชนนะครับเขาบอกคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเอาคนไทยรักจริงก็ไม่ทิ้งกันยามยากทุกคนก็มาช่วยกันสิ ผมผมไม่ได้ไปบอกให้คุณขาดทุนสมมุติคุณยังบอกว่าคุณยังมีกำไรลิตรละสองบาท คุณเหลือหกสลึงได้ไหมเหลือบาทหนึ่งได้ไหมแล้วส่วนนั้นนะมาลดราคาให้น้ำมันอย่างนี้คุณได้ใจนะอันนี้คือการสร้างภาพลักษณ์อันนี้เขาเรียกว่า ซี เอส อาร์ นะโรงกลั่นกับผู้ใช้น้ำมันเนี่ยเป็นคู่เป็นเป็นคู่บทสนทนาเป็นคู่ค้าธุรกิจที่ตลอดกาลทุกวันผมต้องเติมน้ำมันคุณอ่ะโอ้โหเวลาผมเดือดร้อน คุณช่วยผมหน่อย ยังไงผมก็ไม่ลืมคุณนะผมก็เติมปั๊มคุณอ่ะตลอดนะครับฉะนั้นวันนี้ ผมว่ามันเป็นอารมณ์ ของการเห็นอกเห็นใจรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่าด้วยมาตรการทางกฎหมายมันเป็นอะไรที่เราต้องต้องแชร์ทุกข์แชร์สุขอะ แบ่งทุกข์แบ่งสุข เพื่อให้ประเทศอยู่ได้ให้คนไทยอยู่ได้ นะฉะนั้นผมว่าก็คือการขอร้องขอความร่วมมือขอความเห็นใจคุณช่วยผมยามยากและในที่สุดผมไม่ลืมคุณนะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ